ต้นนะครับ
สวัสดีครับศุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ครับ
ครับนี่ชกพิกัด
130ครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
เกินไป 0.7 ครับ
ก็นิดหน่อยนะ3 ขีดเราซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
คุณความซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีพี่เพชรพญาไทพี่กล้าศึกครับ
ครับผมเราคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คุมมา4 โลครับ
ก็ถือว่าปกติเนาะวันนี้ชกเที่ยงเจอกับ
ครับผม เจอกับฉมวกเพชรครับ
ฉมวกเพชรนะเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเนื้อตัวเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ก็ได้เสียครับ
ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่แล้วได้ดูเทปมาไหม
ครับผม ก็ดูครับ
ได้ดูมาบ้างเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ฝีมือเหมือนกันครับจุกจิกครับ
ก็สไตล์คล้ายกันวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะก็ฝีมือไปเรื่อย
ครับผม
วันนี้เราชกพิกัด 130ก็พิกัดแชมป์เลยใช่ไหม
130ครับ ครับผม
ชิงแชมป์เลยใช่ไหม
ชิงแชมป์ครับ
ในชีวิตนี่เคยชิงแชมป์มาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ครับผม ก็ตื่นเต้นครับ
แล้วเก็บตัวรวมๆทั้งหมดกี่วันนะ
ก็3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็เพียงพอเนาะล่าสุดเจอใครมา
ล่าสุดเจอกับน้องบิวครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะมาครับ
ชนะมานะอ่ะฝากพี่น้องเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ19ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆ63 64ได้
พื้นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายนะสูง100 เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
175ครับ ก็100กว่าได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ ต้นไหนครับ
ครับ ผมฉมวกเพชร
ตองขาวเชียงใหม่
ตองขาวเชียงใหม่ครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
130ครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
จุดสองครับ
จุดสองก็ไปเข้าห้องน้ำมา
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
4 โล 5 โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับ
ชลบุรีมวยไทยนะบางซ้อมมีใครบ้าง
เพชรบุรพาครับก้องบุรพาแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ครับผมไฟนี้เก็บตัวรวมๆทั้งหมดเลยกี่วันแล้วเนี่ย
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะเพราะว่าวันนี้ชิงแชมป์ด้วยเนาะ
ครับ
ก็เคยชิงแชมป์มาก่อนไหมในชีวิต
ไม่ครับ
ไม่เคยเลยเหรอชกมานี่โอ้โหกี่ปีแล้วนะ
10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีไม่เคยชิงแชมป์เลยวันนี้เจอใครครับ
ครับ ศุภชัยเล็กครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ฝีมือครับผม
เขามีอะไรบ้างดูแล้ว
มีแข้งซ้ายครับ
เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
เก็บอาวุธครับ
คิดว่าบังแล้วก็โต้ไปนะคิดว่าชิงแชมป์เราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการชกหน่อยไหม
ครับ
เป็นยังไงดี
ไม่ถอยครับไม่ตั้งสู้เลย
ไม่ถอย ก็ชิงแชมป์ถ้าไม่เดินนี่มีปัญหา
ครับ
นะครับก็ได้เทรนเนอร์ติวมาแล้ว
ครับ
ซ้อมมาซ้อมที่นี่กี่ไฟแล้วนี่ชลบุรีเนี่ย
สองไฟต์ครับ
2 ไฟนะเป็นไงบ้างผลงาน
ครับ ชนะสองชนะวุฒิเดชครับ
ชนะ ครับ
แล้วก็ ชนะเพชรแปดริ้วครับ
ที่นี่เลยไหมเอาละความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ครับที่นี่ มา90ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ23ปีครับเชียงใหม่ครับ
คนจังหวัด ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆ64 65ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาสูง100
ซ้ายครับ 178ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
50ไว้ครับ
เอาก่อนหน้านั้นแก ก็เป็น 100นะเอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ร้อย เป็นร้อยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจครับวันนี้มาเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ